อ่าสวัสดีครับ ผมฟลุกนะครับ เป็น makeup artist นะครับ ตอนนี้เป็นก็เป็นเจ้าของเว็บ alwaysfluke dot com ด้วยนะครับสำหรับประสบการณ์นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับการแต่งหน้ามาประมาณสิบกว่าปีแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยก็หลักการในการแต่งของผมนะครับ คือผมจะเน้นแต่งในแง่ของในให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์ที่เยอะจนเกินไป แล้วก็ตัดทอนความยุ่งยากนะครับ เพราะว่า คนเนี่ยแต่งหน้าเองได้ แล้วก็ในในวิธีที่ไม่ยากเกินไปนักนะครับ มากกว่า ดังนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้านะครับอำพรางรอยสิว นะครับ ก็จะมีน้องนางแบบมานะครับ แล้วก็เครื่องสำอางที่ใช้นะครับ ก็จะ ไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นอยู่แค่นี้เองนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ อยากจะพูดไว้นิดนึงนะครับ ว่าโอเคก็ ยี่ห้อของเครื่องสำอางนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าโหต้องใช้เหมือนผมแล้วจะแต่งหน้าถึงจะแต่งหน้าออกมาได้อย่างนั้นนะครับ จริงๆก็ ในตลาดมีเครื่องสำอางที่ทางเลือกที่หลากหลายนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เลือกเหมาะสมกับ งบประมาณนะครับ แล้วก็สภาพผิวแล้วก็ความชื่นชอบของเรานะครับ ยังไงก็ลองติดตามชมกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็เราได้น้องอะไรนะครับ
เตยค่ะ
อ่ามาเป็นแบบนะครับสำหรับการแต่งหน้าวันนี้นะครับ เราจะเน้นตรงที่เอ่อปิดรอยสิวนะครับ แล้วก็รอยแดงนะครับ สังเกตได้นะครับ น้องเตยจะเป็นสิวที่แบบเออสิวหายแล้วนะครับ แต่ยังมีรอยแดงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ไม่มากนะนะครับ เราจะมาเริ่มจากการ กันขนบนหน้าก่อนนะครับ อันนี้ขอใช้เป็นมีดอัตโนมัตินะครับ ส่วนหนึ่งที่อยากให้กันก็คือเนี่ยส่วนหว่างคิ้วนะครับ หว่างคิ้ว แล้วก็ถ้าเราอยากรู้นะครับว่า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 กันยังไงนะครับ ส่วนของคิ้วนะครับ ควรจะเริ่มนะครับ หมายถึงว่าตรงเนี้ยควรจะกว้างแค่ไหน กว้างอยู่ประมาณหัวตานะครับ อยู่ประมาณหัวตาเนี่ยควรกันเปิดนะครับพอเปิดขึ้นหน้ามันก็จะดูสว่างขึ้นอีกนะครับ การคิ้วข้างบนคือ ใช้กัน ครับสำหรับการแต่งหน้าน้องนะครับผม จะเลือกเป็นรองพื้นแบบกระปุกนะครับผม เรามาลองดูเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครึ่งหน้านะครับ ลองดูด้านนี้เลยนะครับเพราะด้านนี้จะมีรอยเยอะกว่านะครับ ขออนุญาตใช้ดักฝานะครับ รองพื้นนะครับลงนะครับใช้ตบนะครับแล้วก็ไล่นะครับไล่ไล่พื้นที่ต่อๆกันนะครับ สำคัญมากนะครับถ้า เอ่อทุกครั้งที่ผมแต่งหน้านะครับ รองพื้นอย่าลงให้ถึงขอบหน้านะครับเว้นเอาไว้นะครับเว้นบริเวณขอบหน้าไว้นะครับเพื่อให้ เห็นในความเป็นผิวจริงอยู่นะครับและจะได้การแต่งหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติกว่านะครับแม้ว่าเราจะลงรองพื้นในส่วนกลางค่อนข้างเยอะ นะครับ อ๋อการเลือกรองพื้นนะครับการเลือกรองพื้นเนี่ย หลายคนถามว่าต้องเลือกขาวกับผิวคล้ำกับผิวอะไรยังไงเอาไว้ถ่ายรูปง่ายๆนะครับเลือกรองพื้นเลือกให้ เหมือนสีผิวนะครับดีที่สุดนะครับเราคือเราต้องการความเป็นธรรมชาตินะครับแต่งหน้า หลังจากรองพื้นเสร็จแล้วนะครับนี่เรารองพื้นแค่ชั้นเดียวนะครับจะสังเกตได้ว่ารอยแดงนะครับแล้วก็รอยสิวส่วนใหญ่นะครับหายไปหมดแล้วนะครับ แต่ ถ้ามันไม่หมดจริงๆอืมเรามาพูดถึงว่าถ้ามันไม่หมดจริงๆเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันตรงไหนนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่หมดนะครับไม่หมดค่อยใช้คอนซีลเลอร์ นะครับเช่นเดียวรองพื้นนะครับคอนซีลเลอร์ให้เลือกสีเดียวกับ รองพื้นหรือสีเดียวกับสีผิวนะเพื่อความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกอย่างที่ต้องบอกนะครับก็คือเราทำให้สีผิวสม่ำเสมอได้นะครับแต่ในเรื่องของหลุมสิว นะครับแล้วก็ความเป็นขุยนะครับผิวที่เป็นขุยเนี่ย การแต่งหน้านี่จะช่วยตรงนั้นได้น้อยมากนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องไปพบคุณหมอนิดนึงนะครับ อ๋อคอนซีลเลอร์ใช้ยังไงนะครับคอนซีลเลอร์แตะนิดเดียวนะครับแตะนิดๆนะครับแล้วก็ต้องคุม ต้องคุมบริเวณดีๆนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะใช้นิ้วนะครับแต่หลายๆคนก็ใช้แปรงก็ได้นะครับเอามันไม่ได้แตกต่างกันนะครับมันเป็นเรื่องความถนัดนะครับ ก็แตะลงไปทีละนิดนะครับ ทีละนิดแล้วก็ต้องเกลี่ยบริเวณรอบๆนะครับให้สม่ำเสมอนะครับคือค่อยๆให้มันเขาจางไปเรื่อยๆเพื่อกลืนกับตัวของรองพื้นนะครับ เออผมไม่แนะนำให้ปิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำให้บริเวณนั้นน่ะดูแบบหนาออกมานะครับหนาออกมาเกินไปนะครับคือทำให้เราแค่อำพรางนะเพราะเรายังมีส่วนอื่นที่แต่งแล้วจะช่วย ช่วยดึงความสนใจนะครับทำให้คนไม่สนใจในส่วนของรอยสิวนะครับเนี่ยนะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ด้านนี้นี่เดี๋ยวก็คือเราทิ้งไว้ให้เห็นว่าเออเนี่ยอันนี้ผิวหน้าปกตินะครับอันนี้รองพื้นและคอนซีลเลอร์แล้วนะครับ หลังจากเราลงรองพื้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการใช้แป้งฝุ่นนะครับแป้งฝุ่นเนี่ยจะมี อยู่สองประเภทหลักๆนะครับก็คือแป้งฝุ่นแบบโปร่ง เอ่อโปร่งแสงนะครับกับแป้งฝุ่นแบบมีสีนะครับถ้าเราใช้เองนะครับก็ค่อนข้างแนะนำแป้งฝุ่นแบบมีสีนะครับซึ่งเป็นสีที่เหมาะกับผิวเรานะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือว่าแป้งฝุ่นที่มีสีจะช่วยในการปกปิดได้อีกหนึ่งระดับนะครับแต่มันจะปกปิดต่อเมื่อมันมีรองพื้นก่อนนะครับ